ลือ iPhone 16 Series จะมาพร้อม สิบหก ฟีเจอร์ใหม่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลือ iPhone 16 Series จะมาพร้อม สิบหก ฟีเจอร์ใหม่ ถึงแม้กำหนดเปิดตัว iPhone 16 Series จะอยู่ห่างออกไปอย่างน้อย สิบ เดือน แต่ก็มีข่าวลือถูกนำเสนอออกมาบ่อยครั้ง ซึ่งเว็บไซต์ได้สรุปฟีเจอร์ใหม่และการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดมาให้แล้ว จอใหญ่ขึ้น iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะมีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้น ศูนย์จุดสอง นิ้ว ซึ่งหมายความว่า iPhone 16 Pro จะมีขนาดหน้าจอ หกจุดสาม นิ้ว ปัดเศษจาก หกจุดสองเจ็ด นิ้ว และ iPhone 16 Pro Max จะมีขนาดหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว ปัดเศษจาก หกจุดแปดห้า นิ้ว เทคโนโลยี Micro Lens แผงจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ของ iPhone 16 Series อาจได้รับเทคโนโลยี Micro Lens ที่ให้ความสว่างมากกว่า และใช้วัสดุที่ประหยัดพลังงานมากกว่า ปุ่มใหม่ Capture หลังจากเปลี่ยนปุ่มสวิตช์ปิดเสียงมาใช้ปุ่ม Action ใน iPhone 15 Pro ปีหน้า Apple อาจเพิ่มปุ่มใหม่ไว้ใต้ปุ่ม Power โดยเรียกว่าปุ่ม Capture ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนว่าไว้ทำอะไร แต่จากชื่อปุ่มอาจบอกได้ว่าจะทำหน้าที่เป็นปุ่มชัตเตอร์ ช่วยให้ถ่ายภาพได้สะดวกขึ้น และคาดว่าจะนำปุ่ม Capture มาใช้กับ iPhone 16 Series ทั้ง สี่ รุ่น ปุ่ม Action ในรุ่นพื้นฐาน หลังจากนำปุ่ม Action มาใช้ครั้งแรกใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ก็มีรายงานว่าปีหน้าจะขยายปุ่ม Action ไปยังรุ่นพื้นฐานด้วย ซึ่งหมายถึง iPhone 16 และ iPhone 16 Pro ก็จะมีปุ่ม Action เช่นกัน ปุ่ม Solid State ปุ่มแบบ Solid State หรือปุ่มแบบสัมผัส Capacitive เคยถูกลือว่าจะนำมาใช้กับ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max เป็นรุ่นแรก แต่ไม่ได้เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม มีความเป็นไปได้ที่จะพร้อมใช้งานใน iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max โดยจะนำมาใช้กับปุ่มปรับระดับเสียง และปุ่ม Power ปุ่มแบบ Solid State Button มีความทนทานกว่าปุ่มกดปัจจุบัน อีกทั้งยังช่วยให้ iPhone ป้องกันน้ำได้ดีขึ้น แต่จำเป็นต้องมีส่วนประกอบเพิ่มขึ้น รวมถึงเพิ่มจำนวน Taptic Engine เพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกได้ว่ามีการกดปุ่ม กล้อง Ultra Wide สี่สิบแปด ล้านพิกเซล iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ถูกลือว่าจะได้รับการปรับปรุงกล้อง Ultra Wide ด้วยความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ให้มีความละเอียดมากขึ้นเมื่อถ่ายภาพในโหมด ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ ปัจจุบัน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max มีกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล กล้อง Super Telephoto iPhone 16 Pro Max จะได้รับกล้อง Super Telephoto ซึ่งเป็นการอัปเกรดกล้อง Telephoto แบบ Periscope ของ iPhone 15 Pro Max เพื่อสร้างความแตกต่างจาก iPhone 16 Pro ซูมแบบ optical ห้า เท่า iPhone 16 Pro จะได้รับการปรับปรุงกล้อง telephoto แบบเดียวกับ iPhone 16 Pro Max ด้วยดีไซน์เลนส์ Teleprism ทำให้รองรับการซูมแบบ optical ห้า เท่า โดยเลนส์ Teleprism เริ่มนำมาใช้แล้วใน iPhone 15 Pro Max แต่ไม่มีใน iPhone 15 Pro สามารถซูมเข้าแบบ optical ห้า เท่า ซูมออกแบบ optical สอง เท่า ให้ช่วงซูมแบบ optical สิบ เท่า และซูมดิจิทัลได้สูงสุด ยี่สิบห้า เท่า ดีไซน์กล้องหลังของ iPhone 16 ดีไซน์กล้องหลังของ iPhone 16 iPhone 16 รุ่นพื้นฐาน ถูกลือว่าจะจัดเรียงเลนส์กล้องในแนวตั้ง แทนที่จะวางในแนวทแยง iPhone ที่มีกล้องหลัง สอง ตัว เคยวาง layout แบบให้เลนส์กล้องซ้อนกันในแนวตั้งมาแล้วหลายรุ่น โดย iPhone 12 และ iPhone 12 mini เป็นรุ่นสุดท้าย ก่อนจะเปลี่ยนมาวางในแนวทแยงในปีต่อมากับ iPhone 13 และ iPhone 13 mini รองรับ Wi-Fi เจ็ด iPhone 16 และ iPhone 16 Pro Max ถูกลือว่าจะรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด ช่วยให้ iPhone ในปีหน้าสามารถรับส่งข้อมูลย่านความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ และ หก กิกะเฮิรตซ์พร้อมกัน และมีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลสูงสุดมากกว่า สี่สิบ กิกะบิตต่อวินาที ซึ่งเพิ่มขึ้น สี่ เท่า เมื่อเทียบกับ Wi-Fi หก อี ที่พบใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ชิป เอ สิบแปด Pro iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะมาพร้อมชิป เอ สิบแปด Pro ซึ่งถูกสร้างขึ้นบนเทคโนโลยี เอ็น สาม อี ใช้กระบวนการผลิต สาม นาโนเมตร รุ่นที่ สอง ของ ที เอส เอ็ม ซี โดยมีต้นทุนถูกกว่า และให้การผลิตที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับชิป เอ สิบเจ็ด Pro ใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ที่ใช้เทคโนโลยี เอ็น สาม บี กระบวนการผลิตชิป สาม นาโนเมตร รุ่นแรกของ ที เอส เอ็ม ซี ชิป เอ สิบเจ็ด iPhone 16 และ iPhone 16 Plus ถูกลือว่าจะได้รับชิป เอ สิบเจ็ด แต่ไม่เหมือนกับชิป เอ สิบเจ็ด Pro ใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ความสามารถด้าน เอ ไอ Apple ถูกอ้างว่ากำลังพัฒนา เอ ไอ ที่ขับเคลื่อนด้วย แอล แอล เอ็ม และ Language Model ซึ่งจะถูกรวมเข้ากับ iOS แปด และจะสามารถประมวลผลได้ทันทีใน iPhone 16 Series ส่วน iPhone รุ่นก่อนหน้านั้นอาจต้องประมวลผลผ่านระบบคลาวด์แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ความสามารถด้าน เอ ไอ จะถูกสงวนไว้ให้กับ iPhone รุ่นใหม่ในปีหน้าเท่านั้น ห้า จี Advanced iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะได้รับการปรับปรุง ห้า จี ด้วยชิปโมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า ของ Qualcomm ที่ให้ความเร็วในการดาวน์โหลดสูงถึง เจ็ดจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ และสนับสนุนมาตรฐาน ห้า จี Advanced เป็นยุคใหม่ของ ห้า จี ก่อนวิวัฒนาการไปสู่ หก จี เทคโนโลยีใหม่ของแบตเตอรี่ iPhone 16 และ iPhone 16 Pro Max ถูกลือว่าจะมาพร้อมเทคโนโลยี Stack Battery ซึ่งคาดว่าจะให้ความจุสูงขึ้น และมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น Stack Battery เป็นเทคโนโลยีที่เพิ่มความจุแบตเตอรี่ที่พบในเซลล์รถยนต์ไฟฟ้า ใช้วิธีการ Stack หรือเรียงซ้อนส่วนประกอบของแบตเตอรี่ อย่างแคโทดและแอโนดให้แน่น เพื่อให้มีความหนาแน่นของพลังงานมากขึ้น ส่งผลให้แบตเตอรี่มีความจุสูงขึ้น iPhone 16 Ultra แหล่งข่าวอ้างว่า Apple อาจเปิดตัว iPhone 16 Ultra ควบคู่ไปกับ iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max หมายความว่า iPhone 16 Pro Max อาจไม่ใช่ iPhone รุ่นที่แพงที่สุดอีกต่อไป โดยคาดว่า iPhone 16 Ultra จะเหนือกว่าด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น และอาจถูกสร้างมาเพื่อการเชื่อมต่อไร้สายอย่างสมบูรณ์ ไม่มีแม้ช่องเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่ ที่มา MacRumors เอ็กซเรย์ AirPods ของแท้กับของปลอมแตกต่างกันอย่างไรชมคลิป หูฟัง AirPods เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกทำลอกเลียนแบบมากที่สุดของ Apple จากการสกัดโดยทางการสหรัฐของอเมริกาเมื่อต้นปีที่ผ่านมา พบว่า AirPods ของปลอมดูเหมือนของจริงตั้งแต่กล่องบรรจุภัณฑ์ จึงยากที่ผู้บริโภคทั่วไปจะแยกแยะได้ แต่จากการตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยการเอ็กซเรย์จะพบว่า AirPods ของแท้กับของปลอมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลังจากนำ AirPods Pro ของแท้กับของเทียมมาเอ็กซเรย์เพื่อดูส่วนประกอบภายใน พบว่ามีความแตกต่างที่สำคัญอยู่ สาม จุดได้แก่ แบตเตอรี่ วงจรไฟฟ้า และคุณภาพการผลิต AirPods ของแท้ใช้แบตเตอรี่ที่มีคุณภาพ ผ่านการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้เข้ากับหูฟังทั้งสองข้าง ที่มี form factor ขนาดกระทัดรัดอย่างพอดี และให้พลังงานสูงสุดอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่ AirPods Pro ของปลอมใช้แบตเตอรี่ที่ไม่มีความซับซ้อน และมีความปลอดภัยน้อยกว่า สำหรับวงจรไฟฟ้าใน AirPods ของแท้ มีการผสมผสานระหว่างแผงวงจรพิมพ์ที่แข็งและยืดหยุ่น เพื่อบรรจุส่วนประกอบต่างๆ อย่างหนาแน่น มั่นใจได้ว่าทุกๆมิลลิเมตรของพื้นที่จะถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ในทางกลับกัน AirPods Pro ของปลอม เผยให้เห็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียบง่ายกว่ามาก ปูด้วยส่วนประกอบที่หาซื้อได้ทั่วไป มีไมโครโฟนน้อยกว่า และมีวงจรควบคุมน้อยลง ส่งผลให้คุณภาพเสียงด้อยกว่า ในส่วนของคุณภาพในการผลิต AirPods ของปลอมที่นำมาทดสอบสองคู่ คู่แรกไม่พบว่ามีคอยสำหรับการชาร์จแบบไร้สาย แต่พบในอีกคู่ อย่างไรก็ตามไม่พบแม่เหล็กที่จะช่วยยึดกับแท่นชาร์จ นอกจากนี้ AirPods Pro ของปลอม ยังมีการถ่วงน้ำหนักด้วยวัสดุที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง เพียงแต่บรรจุไว้เพื่อมีน้ำหนักใกล้เคียงกับของแท้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ